กราบเรียนเชิญครับ สังโฆ สังฆังนามามิ ยัมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติปีใหม่สมัยโบราณ ตอนหลังก็มาเป็นวัน ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า เริ่มมาประกาศราชการประกาศให้ใช้วันที่1 มกราคม เป็นวันปีใหม่
นางสงกรานต์ ทรงนามว่ามณฑาเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกจำปา อาภรณ์แก้วไพฑูรย์ ภักษาหารนมเนย พระหัตถ์ขวาทรงเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้าย ทรงไม้เท้าเสด็จไสยาสน์ลืมเนตรมาเหนือหลัง คัสพร แพะเป็นพาหนะ วันที่ 16 เมษายนนี้ ขอให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนามีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดี ในการที่จะช่วยกัน ดูแลจังหวัดชุมพรและพัฒนาจังหวัดชุมพรและขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในกิจการค้าขาย
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ
ในการสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาตินะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรทำสระน้ำนะครับปล่อยปลาที่บริเวณท่าน้ำหลังป้อมตำรวจ เมืองชุมพรในแห่งนี้นะครับในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากสำนักงานประมงจังหวัดชุมพรและกรมประมงนะครับได้อนุเคราะห์พันธุ์ปลามาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้ทำบุญตักบาตรแล้วนะครับมีการปล่อยนกปล่อยปลานะครับสำหรับพิธีปล่อยปลานั้นนะครับหลังจากที่ได้ ตักบาตรนะครับพี่น้องประชาชนคนชุมพรได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลานะครับที่บริเวณท่าน้ำหลังป้อมตำรวจเทศบาลเมืองชุมพรนะครับเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้ร่วมประเพณีสงกรานต์ให้เย็นฉ่ำชื่นใจและเวลา
ค่อยๆปล่อย เดี๋ยวมันไม่สะดุ้งน้ำเดี๋ยวมันน็อกน้ำ